อ้าวพี่ตึง มาทำอะไรวันเนี้ย วันนี้มาทำอะไรฮะ
โอ้มาอ่านรายการครับ
มารายการ โอ้นี่แดกคนเดียวเลยเหรอสามจาน
เช้ากินเยอะๆหน่อย
อะไรนะฮะ
เช้ากินเยอะๆหน่อย
โอเคฮะนี่มันอัดรายการอะไรฮะ
ตุ๊กกี้โชว์ครับ
อ๋อโอเคแล้วนี่รอใครฮะเนี่ย
รอ รอ ไอ้ไอ้ไอ้อ้วนครับไอ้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 มือกีตาร์ครับ
ชื่อกีตาร์ชื่ออะไร
ไอ้ ไอ้ปัดไอ้ปัทยา
วัชยา
กับเมียมัน
<laughs> ยังไม่มา
เมียมัน เมียมันมาด้วย
อ๋อเมียมาด้วย โอเค
ต้องดูซ้ายดูขวา
<laughs>
เดี๋ยวมันลอบทำลาย
อ๋อโอเค bye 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 bye
โอเคครับแล้วรอพี่ต่อด้วย
อ๋อไปต่อด้วย
พี่ต่อคนจ่ายตังค์
อ๋อ <laughs> เจ้าสำนักกลิ่นขจร bye bye